นตายแล้วคืนนี้จะทะลวงแน่เลยทะลวงกระเป๋าเงินไงอ่ะแล้วโอเคก็ถามเขาเท่าไหร่เขาก็เอาเงินเราไปรวมเบ็ดเสร็จเนี่ยประมาณห้าร้อยบาทอ่ะเราก็ให้ไปก็ไม่เป็นไรห้าร้อยบาทเอง
หน้าตาดี
อ่ะตอนนี้เขาได้เงินไปเขาก็เดิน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 จะไปทางด้านหน้าก็ได้เดินเดินแล้วก็เขาวิ่งเขาวิ่ง
ต่อหน้าต่อตา
แล้วมันก็วิ่งไปเลย โมโหมากห้าร้อยบาทมึงคิดจะโกงกู
ในขณะที่เรายังยืนบิดอยู่
โกรธ
โมโห คือห้าร้อยบาทมันก็เอาอ่ะ
ไม่
อ่ะไปตุรกีก่อนตุรกีนี่ตอนสมัยไปหนุ่มๆไปตุรตอนนี้เป็นเปลี่ยนเป็นตุรเกียใช่ไหมฮะตุรเกียจะไปเที่ยวเทค
ตุรเกีย
จะไปเที่ยวเทคคือตอนเข้าเทคเนี่ยเหมือนต้องซื้อแบบซื้อตั๋วซื้อคูปองอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ยืนรออยู่ก็ประมาณแบบไกลเหมือนกันก็มี แขกขาว หล่อมาก
นี่โดนโกงเล่าเรื่องเศร้าอยู่ อย่าให้มันมากนะ
อาการจะโดนโกงมาแล้วอ่ะคือเดินมาหล่อมาก
ไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไร
คือหล่อมากคืออ่ะเราเราหน้าไม่ใช่ตุรกีเขารู้อยู่แล้วอ่ะแปลว่าเป็นนักท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยว
นางก็เดินมาแบบมาคนเดียวหล่อจริงแบบอารมณ์เหมือนแบบพี่พี่เอ่อแอนนี่จอห์นฟอนเน่อะไรนะแอนนี่จอห์นฟอนเน่อะไรนะ
แอนนี่จอนนี่แอนคนเน่แอนคนเน่แอนนี่จอนคนเน่
พี่จอนนี่เป็นพี่แอนนี่เลยนะ
พี่จอนนี่หน้าอย่างนั้นอ่ะ หน้าเหมือนพี่แซมอยู่นานๆอย่างเงี้ย
หน้า
เดินเข้ามาปุ๊บเขาก็มาพูดภาษาอังกฤษกับเราเขาก็บอกว่าเอาไหมเดี๋ยวเอาตังมาเดี๋ยวจะไปซื้อซื้อตั๋วให้ไม่ต้องมาเข้าแถว
โอ้ย
เราก็
ส่งสัญญาณไป
ไม่ก็บิดไงแล้วก็เขินไงเขินเขินเขินตายแล้วคืนนี้จะทะลวงแน่เลยทะลวงกระเป๋าเงินไง อ่ะแล้วโอเคก็ถามเขาเท่าไหร่เขาก็เอาเงินเราไปรวมเบ็ดเสร็จเนี่ยประมาณห้าร้อยบาทอ่ะเราก็ให้ไปก็ไม่เป็นไรห้าร้อยบาทเอง
หน้าตาดี
อ่ะตอนนี้เขาได้เงินไปเขาก็เดิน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 จะไปทางด้านหน้าก็ได้เดินเดินแล้วก็เขาวิ่งเขาวิ่ง
ต่อหน้าต่อตา
แล้วมันก็วิ่งไปเลย โมโหมากห้าร้อยบาทมึงคิดจะโกงกู
ในขณะที่เรายังยืนบิดอยู่
โกรธ
โมโห คือห้าร้อยบาทมันก็เอาอ่ะ
ไม่ห้าร้อยบาทไม่สำคัญเท่ากับคืนนี้เราว่ามันจะต้องมีอะไรที่มันโรแมนติกเราก็จะต้องได้เป็นแบบว่าสะใภ้ตุรกี แต่ปรากฏว่าเขาวิ่งไปแล้ว
เราก็เตรียมว่าเออเรานึกว่าเราจะได้กินไก่เตอร์กีอย่างนี้ แล้วมันมีอีกทีหนึ่งครับไปเที่ยวเช็ค
โอ้ยโดนอีก
เที่ยวเช็คเนี่ยอันนี้คือบอกคุณผู้ชมได้เลยเขาบอกว่าเวลาจะไปแลกเงินที่ประเทศไหนเนี่ยให้ดูดีๆเวลาผมไปเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยมันยังไม่มีแบบว่าโลกออนไลน์ใช่ไหมฮะเมื่อแบบประมาณยี่สิบกว่าปีสามสิบปีเราไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเอาเงิน ยู เอส ไปแล้วก็ไปหาแลกก็จะดูว่าร้านไหนเนี่ยที่เขาคิดค่าคอมเนี่ยน้อยเช่นร้านเนี่ยจะคิด สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเดินเดินดูก็มีผู้ชายคนหนึ่งมาบอกว่าแลกกับเขาไหมไม่เสียค่าคอมมิชชั่น แล้วก็แล้วก็โอเคอ่ะก็ให้เขาไปร้อย ยู เอส แล้วกลับมาเสร็จปุ๊บก็เอาเงินเนี้ยไปซื้อของไปซื้อของเอ๊ะทำไมเขาไม่รับเงินนี้ บอกทำไมอะครับผมแลกมาทำไมทำไมคุณไม่รับอันนี้ไม่ใช่เงินเช็คจ้ะอันนี้เป็นเงินบัลแกเรียจ้ะ คือเป็นเงินคนละชาติ
โอ
แล้วไม่มีไม่มีแบบไม่มีราคา
้
เพราะฉะนั้นเนี่ย
มูลค่าซื้อขายไม่ได้
เวลาจะไปแลกอย่าคิดว่าของถูกแล้วจะมีจริง
เดี๋ยวนี้โทรศัพท์เครื่องเดียวอย่าให้โทรศัพท์หายแล้วกัน
ใช่
อ่าแล้วก็เอาโทรศัพท์เราอะแลกเงินไปเลยเดี๋ยวนี้ทุกแบงก์มีหมด
ฮะสะดวก
เอาไปถึงก็ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไม่ต้องใช้บัตรเครดิตด้วยซ้ำไป
นี่เอาโทรศัพท์ไปแลกเงินประจำเลยมาถ่ายรายการดาราชอบวางโทรศัพท์ไว้แล้วก็เอาโทรศัพท์ไปตึงแลกเงินได้
อันนั้นมิจฉาชีพ
เมื่อกี้ยังทำมาดีๆอยู่เลย
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละให้ตลกให้ตลกให้ตลก
เมื่อกี้ยังทำมาดีๆอยู่เลยอันนี้อันนี้เรา